สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุงเบิดสุขุสุคนคือเก่า วันนี้ก็เปิดภาพออกมา เจอกับน้องบิวตี้ฝรั่งน้อยอีกแล้ว จะจำได้ดุใส่น้อยๆ ใส่น้อยๆ ฮะ <laughs> มื้อนี้ลูกสาวกินข้าวกับหยังเด้มื้อนี้บ่ดุ
ไข่
กินข้าวกับไข่ มีแนวกินบ่ แม่นบ่ มีแนวกิน แม่นเจ้าบ่อยากแนวที่เจ้านั่นบ่ เจ้าอยากกินแบบนี้บ่ดุ โอ้ แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
โอ้ แท้พอเตียงเจ้ามานี่
ไปเวีย
คือไปแต่เช้าแท้บ่ พอเตียงไปหาเอื้อยปลาบ่ โอ้ ไปหาเอื้อยปลาเป็นไข้ชักจุบมันบ่ลูกบ่ กินน่ะ กินขนมหลายเด้อ บอกเอื้อยปลาเด้อ บอกเอื้อยปลาเด้อ กินลูก สบายดีป้าลุงนะแม่ เจ้าก็ลืมบ่ ลืมสบายดีป้าลุงบ่
สบายดีป้าลุง
ยกมือขึ้นหนึ่งมาม
สบายดีป้าลุง
โดย <laughs> เก่ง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  บ่ได้เข้านะ โอ้ ใกล้สิเบิดเลย เบิดปั้นหนึ่งเด้ เก่งแท้นี่ เอ้า ลืม <laughs> จำไข่บ่ลูก ตักใส่หลังก็ได้ เอา โอเค เอาหยังให้กินก็บ่กิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถามว่ากินข้าวกับต้มไข่บัดกินกับไข่เจียวจังซี่เนาะ เพิ่นมักกินแน่น้อยหนึงจังซี่นะ ก็เลยให้เพิ่นกินแบบนี้เอา พวกปูพวกปลา ปลานี่กินแน่น้อยหนึง แต่พวกซี้น พวกเป็นหมูเป็นเนื้อเป็นหยังนี่บ่กินเลย บ่กินมาตั้งแต่เกิดได้ น้องบิวตี้กินข้าวกับพวกแบบเนื้อสัตว์หยังซี่เนาะ กินก็กินแบบมะนอมมะแนมเด็กน้อย น้ำช็อตบ่จังซี่ แซ่บเด้อบ่ลูก เอาข้าวอีกบ่ลูกบ่ เอาจอกเอาข้าว นี่เหลือคำหนึ่งน่ะ แม่จะเต็งไข่เลยนี่ กินข้าวอยู่เฮือนครัวเลยวันนี้ แม่ล้างอันเก็บครัว เก็บอันนั้นเทิงๆ พุ้นแหละ เก็บเช็ดขี้ฝุ่นขี้ฝุ่น
แม่จ๋า
แดงน้ำหลังแม่ โดย
แม่เจ้า
เบิดเลย โอ้ เก่งอีหลีอันนี้ เอาจอกเอาลูก ฮ้อนบ่ลูกบ่ กินข้าวสองคนกับแม่ แต่ว่าแม่มานำข้าว กินใหญ่ไวเด้อ จนได้มีผู้บ่าวได้ เห็นว่าผู้บ่าว ใช่ผู้บ่าววานนี่นะ
แม่จะวางให้เชื่อ
ยืดแข้งยืดขาบ่ เอาดู เบิดนี่ใหญ่ได้ เบิดนี่เป็นสาวเลย
ก็ใหญ่แท้
เอาบิ เอาลูก โอเค เดี๋ยวไปไปเด้อ จำกิน
ว้าว
ว้าว กินลูก กินแล้วล่ะ โอ้ เก่งแท้
จับ จับมือ
เอา ครบมือเจ้าของบ่ เฮ็ดคือเด้ นางเจื้อนางงามเด้
อยากกินน้ำ
กินน้ำ จับดู จับดู แม่สิหมุนให้
เอาสิหมุนเอง
ถอยเด้อ น้ำไหลลงจมูกเด้อ โอ้ย กล้องมืดแท้ กินมาแล้ว ใช่ไอมอนเลย
เพื่อนเฮานี่
อยู่ไผ
กับแม่มด
นี่ไอมอน เอาข้าวใส่ในลูก นี่เฮ็ดมือนะ มือขาวเลยหาบ่วงนะว่า บ่วงมีอยู่
นี่
โดย
ลูกชิ้นอีกแล้ว
น้ำล้างมือลูกเด้อ กินไข่มันเหม็นคาว เอาข้าวจ้ำน้ำเลย เป็นพยาธิเลย ล้างไว้ก่อนบ่วงนะ
ได้เลย
โดย แม่อ้วนไปใส่ก็มันนี่บ่
อยู่บ้าน
แม่อ้วนอยู่เฮือน บ่มาหาอีดาบ่ สงสัยแม่อ้วนอยู่กับวาสนามื้อนี้เนาะ หรือสิช่วยบ่
ฮะ
ตูดว่าไฟตูดโตะ เจ้ากว่าป้อนกันแล้วก็เขาเลยรู้ว่ามันยังติดแก้มแต่เขียวๆ เขา โดย อ๋อ อย่าเฮ็ดก่อนมันคาวเลยมือหรือมือใบไข่อะ ชดไข่เลย แม่ตู้ไปใส่ลูก
ไปซักยา
ฮะ
ไปซักยา
ไปซักยา
ลืมบะ
แม่นแม่ตู้ไปซื้อเครื่องบ่
กับแม่นเลย
อ๋อ อาจารย์คือว่าแม่ตู้ไปซักยาใช่ แม่ตู้ไปเอาน้ำ แม่ตู้ดื่มน้ำหวานนี่ ก็ไปเปลี่ยนแพมเพิร์สอีดาน้ำ พอเตียงซื้อมาใส่น้อยจะใส่ใหญ่ละ ต้อง 2XL พอดีเนาะ พอเตียงซื้อมา XL อย่างเดียวบัดน้อย เคยซื้อมาได้รอบหนึ่ง น้อยแล้วใส่เวลากลางคืนเนี่ยเพิ่นเหี่ยวแล้วเพิ่นนอนตะแคงมันสิออกข้างๆ ที่โทษ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อคลิปมื้อเช้านี่เด้อเนาะ ตอนน้องบิวตี้กินข้าวนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปก็สิพาป้าลุงมาเลาะเบิ่งชมสวนจ้า ป้า มีหมู่มาเล่นนำบ่ลูกมื้อนี้ มีไอ้มันมาเล่นนำ มาลูก จ้า อู้ บักม่วงในมันม่วงหล่นชุกนี่ ป้า หมากม่วงพอเตียงเป็นหมากเดี๋ยวเด้อนี่เด้อจังไหนกระชุกได้นี่ มะม่วงต้นเนาะหรือว่ามะม่วงใหญ่ บ้านเฮา จ้า ไป เอ้ามันหายไปหมากนึงนะ ให้กินนะ มัน ไอ้มัน สบายดีปะลูกนี่เด้อ สบายดีสบายดีเป็นบ่ สบายดีไอ้น้องบิวดี้เฮ็ดได้บิวดี้เลยบอกอ่ะนี่ ไป
สบายดี
โดยหาไอ้มอนเขินกล้องเลยพี่ฮะมาเราบางทีนี่ ไปเอามะม่วงในวิว มันชุกกูจัก ไปมา ปิดมือนี่เลยอุ้ย
อาคามุด
โอ้ยตุ๊ตุ๊ตุ๊ลูกหลานไปเอาไปไปไปเอา โอ้ยมาสวนกับหมดครบปลารุงเลยเนาะ หมดกระลายโพดจักมาไปใส่ เจ็บบ่เศร้าเลย ฮะ เศร้าเลยบ่ลูกพนมแล้วต้นเฮียบัด <laughs> วิวมีองหงวิว เนี่ยวิวหง กำลังใหญ่มันไม่แตกตายเนาะ เป็นน้ำยางน่ะเฮียเอ้าแล้วแพงก็บ่หงบ่ เฮาบ่ได้เพื่อน
ยังครบอ่ะยังตอด
ยังต่อตัวน่ะ
มุด
หมดเด้อยืนบ่เบิ่ง
ตัวน้อยๆนึงก็ให้มันตอด
คนเด้ตัวเขาสร้างนี่ดิ
แม่อ้ายขึ้นชู
จะนั่นก็คุยคุย
เรื่องสมุดตอดอีก
ไปย่างเบิ่งไปเบิ่งกกไป ย่างไป
สวน
โอ้ยจะแม่เพิ่นอยากแพงอึดเนี่ยแพงเนาะ
แม่ตัวนี้ยังตัวนี้
เอามันเหี่ยวมันเปื่อยลงแล้วล่ะต้นมะฮุงน่ะ
พันอีกอยู่
ขั้นหนึ่งอยู่ขั้นของได้
นั่นน่ะ
เออตัวเดียวต้องยามเถอะ แม่นมีก้มใหญ่ก้มดินจี้
แม่จะมาไหม
พยายามไอ้มอนไว้ไป ก็ว่าตัวเขียวป่ะ เหี่ยวเลยนี่ต้น หรือว่าถ้าเป็นถ้าต้องเอาเพื่องเอาอย่างมาใส่เหงามันชุ่มปะ เนาะ มันนิ่มเป็นเลยหดอยู่หนับแต่ว่ามันแห้งไว้ เนาะมันกำลังใหญ่เลยน่ะใหญ่ว่ายุ่นกะ โหต้นของข้าววิว โอ้ได้มาแตงโมว่ะวิว ลองดู
มันครบอีกแล้ว
เออเดียวเบิ่งดิ ฮะ
ท้องมัน
ไปเบิ่งว่าไปครอบ
แล้วแม่
ฮะ
ท้องมันตอดได้เลย
เอาไม่ใช่มือให้
บ่ได้
ไปเบิ่งไอ้มอนไป ไอ้มอนได้ยัง ได้ยังละมือเราน่ะ <laughs> เนี่ยต้นนี้ก็ตายแล้วมาหงวิว น้ำมันเก็บขี้ดินเนี่ย
มุด
ได้ลูกโอ้ยยังไว้ยังไว้ โอเคแบบสั้นละว่าเฮ้ยอันนี้เห็นมุดยืนเฉยจึงมันเหยียดมันครบเฉยเนาะ บ่ให้ป๊อบยังบ่ป๊อบซ้ำ มาเลยแม่ใกล้ควัดนี่น่ะอุ้ยหลานแม่
ใช้
นี่ คือห้อยมาควัดแท้ เฮ้ยคนที่ตกก็อยู่ อ้าววิวนี่ก็ชมพู่มันยังกินมันนี่ โอ้ มันมืดเลยบัด
ไปทางไหนบัดนี้
ไปทางพี่ลูก ไปทางพี่
มืด
ทางพี่บ่ครบหรอกนี่นี่ไปห้อมนี่
ตรงนี้
นี่นี่ไปทางตัวไหนตัวนี้ยางไปแล้วยางบึบบึบไปแล้ว
เอาเดี๋ยวชุดครบ
บ่ครบหรอกมือท้าเย็นยาเย็นสบายใช่เด้อเอ้ยยังไม่เล่นไม่เล่นไม่ เล่นไปเด้อ ส่วนกระมุดลายปลาลุงนี่เนาะชมกันเลย ดิฉันแล้วเฮ้ยเขาจะไปเหยียบมัน ไหนเหี่ยวอะไรบิวตัวนี้ เหี่ยวกระแตกอยู่ เสียงม่วงไปใช้เบิดบิวม่วงนะ เฮ้ยต้นนี้ชุกเลย ชุกละ เห็นม่วงอื่นหน่อยไปใส่แกงหน่อไม้เด้อเด้อป้ากกสมพอดี
แม่มือ หมดอะไรอ่ะ
เลย
อุ้ยหมดไหม
หมดอันนี้บครบตัวนี้ หมดในหมดไว้ไว้นี่บครบ วิวม่วงขึ้นรนแท้ไปปิดม่วงด้วยฮะดู
แม่ตัวนี้ก็
เฮ้ยมันเป็นตัวหมุดครบนี่หมุดน้อยๆนี่ วิว ลองดูม่วงรนม่วงชุกบ่นะ นะดู
ฟองอยากมา
อย่าเมื่อไร พาไปดูชมสวนอย่าเมื่อไรไปจะเมื่อ เขาย่างมาทางนั้นดูโค้งไปปุ๊บ เอ็ดมียังไฟเปิดน้ำไปอยู่
แม่
เฮ้ย
ไอ้ไปทางนี้บ่
ตักอ้ายไปทางใดแม่ก็บ่เห็นอ้ายไปไว้โพด แม่เมื่อแม่เขาเอายาให้ก่อนเด้อ เอาว่ายานะ หึ หาพี่จะอายมาของพี่พี่ โอ้ยสัตว์ตกเลยเด้อ สัตว์ตกแล้ว ยังอาบน้ำบ่ มาเบิ่งทางนี้ก่อนคือขยันแท้เนาะวันนี้ บอกเลยขยันทุกวันเหรอ
ขยันทุกวันขยันนอนทุกวัน
<laughs>
สบายดี
ต้นไม้อากาศมันร้อนก็ตาย
ตายไปเลยพี่น้อง
รดน้ำก็ตายมันเปื่อยเนาะมันเปื่อยมันเป็นใบมันหย่อลง
มันหย่อ มันลง
นี่ต้นนี้ละทนไงกับต้นนี้ใหญ่นั่น
ตัวนั้นเนาะกำลังงามแบบ
แม่น
ขึ้นเลยนะ
อันนั้นนะคือสิตายเลยแต่นั้นเนาะบ่ได้ชื่ออันโตต้นไม้มาใส่ใหม่
เตาห้องนี่เนาะนี่
เขาต้องเห็นห่านเนาะคือเห็นบ่
เรื่อยไปเลยจ้ะเฮ้ย อันตอกไม้แป้นพอดีขึ้นเที่ยงนี่หนนะน้อยๆนะ
แม่น คือเห็นว่าหันเวียดหันหยังเพิ่นนะ
มัวตอกไม้แป้นจอดได้เนาะ
เออแม่นแล้วเด็กกระแพงนะ เศษเด็กบ่เศษเด็กเอาคำบ่ ต้นตัวนี้
เฮ็ดได้แล้วพี่นาง
มันจะเป็นแบบนี้ ทางนี้นี่นี่บ่แป๊ะทางนี้นะ มันใกล้กับเดดซองเลย ต้นมะเขียบอ่ะเงิน เดี๋ยวใหญ่จังในก้นไปปลูกอยู่สวน
รออันฝนใกล้จะตกก่อน แล้วก็ฝนเริ่มตกก่อนนะ
เขียบนั่นได้มาเขียบหนังอะไรมะม่วงเอ้ยมักอะไรมะม่วงอะไร หมายยังเฮ้ย มะขาม ขามกับมะขามหวานนี่ได้
ยางไม่ให้ ที่มียังเขาเห็นตลอด
จากวันนี้ก็
ใครเป็นคนเอาไว้
ไม่รู้สิ
แม่นี่ก็ใบเดียวอีกทีเด้
แม่น ไม่ต้นอันนี้ได้
นี่ตายเลยนี่กะ
มันเป็นอย่างเนาะ
นี่ก็เรื่องเขาเรื่องเขา
ถึกแดดแห้งนะ
นี่มาตรงนี้มันสีข้างหัว
นี่ตัวนี้นะนี่แตกแล้วค่อยหักอันนี้มันออก
หาหาบ่เห็นใจมันตื่นมาบ่เห็นหามันเด้อ
แล้วมันหายบ่นะ
มีผ้าหัว
<laughs> ว่าถ้าสิยื่นไปก็เอาแต่ต้นไม้ไปเด้อเฮ้ยกระถางมันเก็บไว้กระโถไว้
เอาถั่วไว้ดิ แพงดิ
<laughs> ไปปลูกต่อ ไปหาม วัดเงิน โอ้ยแป๊บนึงเด้อ มีว่าแต่เงินให้อ้ายนี่เด้อ จักว่า
เอาไปล้างมือก่อน
ไปล้างมือว่าจ้ะ ถ่ายว่าแต่เงินให้อ้ายก่อน
โอ้ใช่สบู่กูได้
อ๋อใส่สบู่อีก แล้วก็ว่า10,000 กีบ ใจ มีบิวน้องมาเลยบิว บ่ลงว่าเจอามาดิ น้องบ่ลงซ้ำอีกเว้ยมานี่ได้ไปใส่เลย
ไอ้โจมขึ้นนี่บ่
มันถ้าปิดประตูแล้วมันสิเนี่ย
เออแม่แน่เนาะ นั่งมาเถอะ
โอ้ยชบูได้ลูกไอ้นะ
เดี๋ยวกันนั่งแล้วเราพูดนี่
พ่อจ๋า
โอ้ยล้างมือก่อนล้างมือก่อนยังไปโอ้ย ยังอะไร ไม่ยังนะไปจกยังนะ บอกพากันไปจกยังมือนะ
จกที
จกยังสีเนี่ยมันเปื้อนนี่ อ้ายที่เธอ ให้บอกให้จกนี่ มันติด
พ่อจ๋า
บังรถเด้อบังรถเด้อมาแม่ไปส่งมา ไปส่งมาแม่ไปส่ง บอกเลย
พ่อจ๋า
ผู้คล้องไปทีคล้องไปทั้งนี้
จ๋า
ไปย่างย่าง ย่างย่างย่าง หยอกทางเด้อ พ่อจ๋า ค่อยค่อย มึงดูมืองามให้ประตู มึงดูมืองามหน่อย
อ๋อ เป็นยังไงนะ ที่มันจกใส่ยังไงนะ
มันวางติดเชื้อประตูใช่เด้อ กำลังออกอะไรกิน ดื่มด้วยย่อยออก
จกสียังนี่
สีมพากระทัง
บ่ได้ บ่ได้เดี๋ยวนี้
ชุบเปียกไปบิว
เนี่ย บ่น้ำนี่ บ่น้ำนี่
คำจังไงกันเถอะ อาบมื้อแล้วหรอกนี่นะ จังไงอัน คนอื่นก็เห็นอยากอาบนะฮะ อยากรอเฮือง โลกเดือดเป็นที่แก่ แห้งบ่ได้ พดน้ำมือนี่กัน ตัวอย่าไปจก อย่าไปดื้อดอกเริ่มหมดนี่ มันออกง่ายแล้วค่ะ
ถ้ากันเมื่อวานนี่ก็บักอ้วนน้ำนี่นะ มันเอาน้ำมันในไข่ถูกเช็ด
เอาไป เอาไป ทิชชู่ก็เอาไป เอาไป ลงไป อุ้ย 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 เอาทิชชู่เด้อ มันพอดีแบบว่าเหนียวๆ นะ เอาไหมเฮ้ย <laughs> สงกรานต์ย้อนหลังบ่เฮ้ย อุ้ย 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 แม่น มีเปียกด้วยบีนี่นะ ข้าวกันกว่า เขาอ้างผู้ไม่ข่อยใช่ไป ว่าหยอก ว่าหยอก เดี๋ยวลูกสาว ลูกสาวยังสิดิดน้ำ เดี๋ยวไปตู้สิให้ แน่นั่นน่ะดื้อ หาเบิ่งเด้อ ประตูสิเฮ็ดมือค่ะ โอเคเนาะไม่พี่น้องคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะพาป้าดุงไปชมสวนแล้วก็เลาะทายตามหน้าบ้านเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะยามแดงๆ เที่ยงๆแดงๆโดยคลิปนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบิวดี้คือเก่าเด้อเนาะ สบายดีและสวัสดี